สวัสดีครับอยู่ช่องชายหล่าครับผม ขึ้นร้านเลยขึ้นร้านเลย <laughs> เอ้ย สุดยอดร่นสุดยอดเอ็ดดีเอ็ดดี แบบนั้นแหละดี รถตักมัก <laughs> เจ้าเสร็จแล้วมั้ง ไอ้ประกาศนะไม่ใช่เดี๋ยวเจ้าไปครับผมอยู่นี่นะเด้อ เจ้าครับอยู่หาตัวนะเด้อเอารถเจ้าจอดพี่เตียงอ๋อ ถ้าไปพร้อมเถ่าแก่ก็ได้ บางคนได้เอาไปบ้าง ฮะ <laughs> โอ้เฮ็ดดี ล้อหลุด ล้อหลุดแล้วไปไง <laughs> ได้ทีเด็ดทีเด็ด บางทีได้ไหม
ว่าอยู่แม่งคือขูดมันคือขูดนี่ไรเนี่ย
ล้อหลุดเยอะแล้ว <laughs> บ่ความก็ล้อหลุดไป ล้อหลุด
เขาขาด
เผาขาดเลย
นี่ตัวประขาดตอนทุกปั๊มอ่ะ
กำลังที่บอกมันไปส่งแม่ไปไง
แล้วไหนเที่ยวรถกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
โอเดมาแล้ว
นี่ตัวประขาดตอนทุกปั๊มอ่ะ
ขาดตอนนี้ละ
ของไหนคือออนเนี่ยคน
น้อยโพดเนาะบางโพดเนาะ
บางบางโพด
แต่เบิ่งมันใส่เท่าตันกว่าตันกว่าป่ะเนี่ย
อะไรกันราวหน้าแล้ว
ฮะ ลูกกลับบ้านเลยนะ
ก้อนลากไปแบบนี้ก็ได้เฮา <laughs> ล้อขาด เผาขาดแล้วครับ
ไม่นั่นแหละตัวที่มันยาวอยู่แล้ว
ทีเด็ดทีเด็ด
ได้เลยนะ
มันโชนแล้ว เห็นกล้องมันโชนแล้ว <laughs> ยังไงแลนมาหลอดหลุด
มันบรุษของตอนทุกปั๊มอ่ะ
เนาะยุ่งนั่นเนาะ จอดดับเครื่องก่อน
มาหลอกพลาดไปแล้ว
ธรรมดาเขาเนาะมันบ่รู้เนาะ เนาะ มันก็ห่างกันได้ละรถ ว่านี่ เอาไว้ก่อน <laughs> ว่ากำลังสิบอกว่าให้อ้นเสร็จไป อ้นเสร็จแล้วมั้งว่าสิให้ไปฮับโยล็อกหกพอดีกำลังสิย่างมาบอก <laughs> ได้ล้อหลุดมาเนี่ย <laughs> ดวงดีจักแท้ ครับบ่ติดกับความบ่ความก็ล้อขาดครับผมกันนี่ มันที่เด็ดอยู่แล้วกันนี่ อ้นบ่ติดกับความบ่ความก็ล้อขาดเนี่ย มันที่เด็ดอยู่แล้วเวลามันจอดแบบที่ <laughs> เลียนมาหลอกค่ะ ฮะ <laughs> ฮะ แบบนั้นแหละฟังเพลงมาน้ำ
ฟังเพลงไปน้ำ
<laughs> เราไม่ให้มวน <laughs> ทำดีแล้วเว้ย เฮ็ดดีแล้ว
เอาเลย
<laughs>